วันที่ 13 ธันวาคม 2566 ดร.เอกพันธุ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีเปิด
วันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการการใช้โปรแกรม Thailand Community Network Appraisal Program หรือเรียกว่า TCNAP นะครับ ที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการเก็บข้อมูลสุขภาวะชุมชนของแต่ละท้องถิ่นต่อไปครับ
ซึ่งจัดการฝึกอบรมระหว่างวันที่ 12 ถึง 15 ธันวาคม 2566 และลงนามในบันทึกข้อตกลง ขอบเขตการปฏิบัติงาน อปท.เครือข่าย พื้นที่ต้นแบบเขตเมือง ภายใต้โครงการร่วมสร้างสุขภาวะชุมชนเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ร่วมกับผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเครือข่าย จำนวน 4 แห่ง ได้แก่ เทศบาลตำบลท่าเสด็จ เทศบาลตำบลไผ่กองดิน เทศบาลตำบลห้วยวังทอง และองค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัย โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมพิธีเปิดดังกล่าวในครั้งนี้ ณ โรงแรมศรีอู่ทองแกรนด์โฮเทล อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี